มาเฟียเล็กก่อนวันนี้ ขอเตือนแฟนผีอย่าได้ฟังเด็ดขาด ถ้าเผลอกดมาแล้วยังมีโอกาสปิด ผมเตือนแล้วนะ จะฟังจริงๆเหรอ ไม่ปิดเหรอ <laughs>
เพื่อสุขภาพจิตที่ดีไม่ควรฟังเกินวันละสองครั้งนะครับ
ป๋าแพนด้าป๋าแพนด้าป๋าแพนด้าป๋าป๋าแพนด้า ป๋าแพนด้าเขาว่าเทพนักผมนี้ชักชักอยากจะเห็นเขาว่าทีมป๋าเล่นเทพจริงโมจะยิงเหมือนนัดโรม่าบอกไอ้หมูไอ้โดไอ้กิ๊กจะยิงกระจายเหมือนนัดผ่านมาสงสัยป๋าคงลืมไปว่าเขามีกาก้าอยู่อีกทั้งคน คิดว่านำอยู่สามสองแล้วจะเข้ารอบเนอะ หนูกาก้าเขามีเมียสวยแถมหล่อซะด้วยไม่เคยอวดตนเขามาจากละตินอเมริกาลีลาทุ่งท่าเขาเทพเกินคนกาก้าเขาว่าขนมกาก้าเขาว่าขนมจะยิงถล่มไม่ปีกระจุย เทพจริงๆเลยกาก้าอย่างเทพ ซานจิโร่เขาว่าอาถรรพ์ผีแดงมันไม่เคยเก็บชัยออกไปเยือนมิลานคราวใดกินแต่ไข่ซะจนพุงกลางไปแช่งผีกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบมาเหมาเครื่องบินกี่ขึ้นฟ้ามาเราพาไปดูยำผี ไปเอเธนด้วยกันนะมิลาน นะ
And here's Kaka again.
แฟนทีมไหนก็แช่งผีมันปากดีต้องอัดให้ยับแฟนโรม่าพากันมามากเพราะเขาอยากอยากจะยำผีเดอะคอปถามว่าสงสัยถามว่าใครมายิงผีศูนย์ต่อสามเลขสวยดีคนยิงผีนี้เก่งจังเลยผีกาก้าผีกาก้าผีกาก้าผีผีกาก้า เก่งเนอะ ยิงทีมเทพสักกระจาย สวยๆทุกเม็ด เลย
Press that was. It's come off again. And it's two nil. Manchester United have only got themselves to blame.
แชมเปี้ยนลีกเขาว่าทำยากทีมกากา
They gifted that goal to Milan.
เขาให้หลบไปทีมอ่อนๆอย่าคิดจริงใจเขามอบให้ทีมเทพเข้าจริงไปเอเธนกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบมาเหมาเครื่องบินกี่ขึ้นฟ้าทำไมวะไม่มีเด็กผี มันไปตกรถแถวไหนเนาะสงสัยจังเลย แฟนทีมไหนก็แจ้งผีมันปากดีต้องอัดให้ยับแฟนโรม่าพากันมามากเพราะเขาอยากอยากจะยำผีเดอะคอปถามว่าสงสัยถามว่าใครมายิงผีจำชื่อเขาไว้ให้ดีคนยิงผีนี้เก่งจังเลยผีกาก้าผีกาก้าผีกาก้าผีผีกาก้า กาก้าซัดสามเม็ดเลยรวยไหมรวยไหม
Gilardino breaks clear and breaks United's hearts. The dream is over for Sir Alex Ferguson. The dream of an all-English final is no more.